โอ้โห ยากว่ะ ให้ดูมุมใกล้ทุกคนมุมใกล้ มุมใกล้ มุมใกล้ไง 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 โอ้โห ไอ้ ไม่เป็นไรทุกคน แม่ง โอเคทุกคนผมจะไปให้ถึง ไม่น่าพูดเลยกู ผมจะไปให้ถึงอะไรวะ ถึง checkpoint 3ให้ได้นะครับทุกคน โอ้ย checkpoint 3 checkpoint checkpoint point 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 check ขึ้นไปขึ้นไปลูก ฟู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 โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Marble Rails <laughs> เป็นแบบอะไรไม่รู้ ให้เรากลิ้งไปเหรอ โอเคช้าอ่ะปึ๊บมันเป็น map อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ให้เราเป็นลูกกลมๆ แล้วก็กลิ้งไปนะ เอ้ยอาช้าเขาบอกให้ช้าอะ slow วิเกือบตกรางทุกคน <laughs> มันคือแบบอะไรอ่ะ เราต้องไปให้ไกลที่สุดเหรอ โอเคอาช้าอาช้าเอ้ยอะไรไฟเขียวไฟแดงคืออะไร What the fuck What มันคือแบบอะไรเนี่ย เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน ที่ลูกมันจะกลิ้งกลิ้งไปแบบเนี้ย น่าจะเป็นการเล่นอะไรอย่างหนึ่งนะครับ อุ้ยเหี้ย เอ้า เอ้า กูผ่านมาได้ไงอ่ะ กระจกวิเศษอะทุกคน อุ้ย อะไรอะ เคลม นี่เป็น game pass อันนี้ teleport to zone อุ้ย เราสามารถเข้าได้ ทุกคน นี่มันเป็น checkpoint นี่เอง คือถ้าเราร่วงรางก็มา checkpoint กันได้นะครับ ไปเลย <laughs> คือมันกดเดินหน้าตลอดไม่ต้องเบาแล้ว What the fuck ไอ้เหี้ยนึกว่าไม่ต้องเบาทุกคน แม่งเร็วไปก็ตกได้เหมือนกันนะเนี่ย ช้าๆดีกว่าช้าๆดีกว่าวิผมกลัวแหกโค้งว่ะ ไม่อยากเหมือนอันเมื่อกี้ อุ้ยแม่งทะลุผมไปเลย โอเค อย่าแหกโค้งนะปึ๊ดเฮ้ย แบบอะไรวะ <laughs> อ่ะให้ดูมุมสูง อุ้ยอุ้ยอย่างเร็วอย่างเร็วอย่างเร็ว อุ้ยอย่าร่วงนะเพื่อน อย่าร่วงนะเพื่อน นี่ผมไม่หยุด fast ไป เขาบอกให้ fast อะ โอ้โห จะตันไป500วิเลยเมื่อกี้ ไปทุกคนไปใหม่ไปใหม่ โอ้โห <laughs> มีอะไรให้ผมซื้อไหมมีโค้ด มี texture เฮ้ย10 visit ฟรี เฮ้ย ฟรีเหรอ เฮ้ย ทุกคนดู ลูกบอลเราเป็นสีแดงแล้วเฮ้ย สีเรืองแสงว่ะ มี setting สามารถอันนี้เป็น shop นะครับทุกคน อันนี้คิวไม่มีคิวได้ไงอ่ะ คิวคืออะไรอ่ะ สามารถฆ่าคนนั้นได้เหรอ เฮ้ย อันนี้เป็น game pass อันนี้เป็นอัปเกรด โอ้โห ใช้เพชรเยอะมากเลยนะทุกคน เป็นพันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลิ้งไปนะฮะ ก็ระวังกันด้วยนะครับทุกคนเนี่ย เอ้ยเฮียเอ้ย บอกคนอื่นไม่ดูตัวเองนี่ <laughs> โอเคไปครับ ปีบจำลองการเป็นลูกอะไรก็ไม่รู้กลมๆนะครับ กลิ้งกลิ้งไป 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 ไปด้วยกัน จะไปด้วยกัน กลิ้งไป ปัก อุ้ย ช้า ผมช้าละ ผมโคตรช้าเลยครับตอนนี้ ปึ๊บ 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 fast ไม่เอาอ่ะ fast เดี๋ยวตกรางเหมือนเมื่อกี้ทุกคน วิ teleport กลับไปไม่ไป จะกลับไปทำไม เอ้า อ๋อ โอ้ ไป เอ้ย ไป คือมันจะ เขาโอ้โห ผมเชื่อแล้ว ผมเชื่อมาแล้ว มันต้อง fast จริงๆ กลับไปดีกว่า กลับไปดีกว่า โอเค ต้อง fast นะครับทุกคน ไปต้อง fast ไป โอ้ สวย <laughs> ดูเพื่อน <laughs> มันมาไม่ได้นะ มันช้าเมื่อกี้ ปี๊บ โอ้ย โอ้ย เกือบร่วง ว่าแต่ทุกคนมันจะยาวไปถึงไหนนะ เราจะพาเราไปถึงไหนวะ ไปครับ โอ้โห ดูราง ดูราง slow โอเค ตรงนี้บอกให้ slow นะ โอเค เดี๋ยวมันตกนะ สวย สวย ไปครับทุกคน โบะ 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 อุ้ยเหี้ย พ่อมึง <laughs> โอ้โห ผมมาอยู่จุดนี้เลยเหรอวะ ไกลไปอ่ะ ต้องกลับมาเริ่มใหม่เลยปะเนี่ย ไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกคน เราจะพยายาม เฮ้ย ไม่นี่ เราไม่ได้กลับมาเริ่มใหม่นี่ ก็ดี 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 เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ ไม่ไหวแล้วโว้ย ไม่ไหวแล้วโว้ย เร่งไม่สนใครแล้วโว้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห ยากว่ะ ให้ดูมุมใกล้ทุกคนมุมใกล้มุมใกล้ มุมใกล้ไงมุมใกล้ไงมุมใกล้ไง โอ้โห ไอ้ ไม่เป็นไรทุกคน แม่ง โอเคทุกคนผมจะไปให้ถึง ไม่น่าพูดเลยกู ผมจะไปให้ถึงอะไรวะ ถึง checkpoint 3ให้ได้นะครับทุกคน โอ้ย checkpoint 3 checkpoint checkpoint point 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 check ขึ้นไปขึ้นไปลูกฟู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  ฟูฟูฟู ฟู ฟาดไปสวัสดีฮะฟู แล้วมึงบอกให้กูเร็วทำไมเพื่อนตกรางเลยเห็นไหม ลูกบอลเราอย่างเท่นะครับไม่เหมือนใคร อ๋อ สามารถงอไอ้เหี้ย ผมไม่ยอม ทุกคนผมไม่ยอมเด็ดขาด ต้องไป เราจะไปต้องไปด้วยกัน จับมือไปกันด้วย โอเคทุกคนช้าช้า ช้า ช้า โอเค ลูกบอลเราไม่เหมือนใครแม่งโคตรเท่เลยอ่ะ มึงต้องเร่งหน่อยป่ะ เฮ้ยเฮียโอ้ย ฟัด มันจะเร็วโหกูโหแม่งกูไม่เล่นแหละ โอเคทุกคนวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ คือแมปมันมีแค่นี้แหละใช้รีวิวอะไรมากวะ บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ อยากให้รีวิวแมปไหนหรือว่า เกมอะไรก็บอกนะครับสามารถโดเนทลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม1 บาท 2 บาทก็เป็นกำลังใจให้ได้นะครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ